อ้าว เก่ง เก่งค่ะลูก อ้าวไป อ่าไหนไฝฝันว่ายไปหากูเคสอีกทีปะ <coughs> ไปเคสถอยหลังๆนะนะพี่โต้ถอยมาให้น้องว่ายน้ำก่อน อ่าไปฝัน ไปเร็ว คนเก่งไปเร็ว มามามา เก่งค่ะลูกเก่งเก่ง ว่ายว่ายได้ว่ายใหญ่เลย